ตอนนี้ไม่มีใครสนใจดิฉันแล้วนะคะกับรางวัลเกียรติยศของน้อง ในห้องน้ำพร้อมหรือยังนะคะ แต่ก่อนอื่นเนาะถ้าในส่วนของน้องไรอัลของเราพร้อมแล้วคุณแม่พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องไรอัลกาจบัณฑิตด้วยค่ะ
ขอบคุณครับผมครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับอย่างเป็นทางการด้วยนะสวัสดีข้างบนด้วยนะครับแม่ฮะขอบคุณครับจับให้มั่นนะครับระวังร่วง <laughs> ครับผมร้องไม่ค่อยออกเลยนะครับพอดีเจ้าภาพเลี้ยงดีมากอิ่มสเต็กมากครับตอนนี้นะฮะ มาเดี๋ยวต่อกันเลยฮะอะไรนะแม่ โอ้ขอบคุณมากครับแหม ชื่นใจเข้าคลินิกบ่อยอยากฟังคำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะ คุณแม่กรีดได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วนะ หมอไม่ตามแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเจ็บคออีกนะแม่นะ โอเคครับขอบคุณครับนะขอบคุณคนสวยทุกคนด้วย นะครับ โอเคครับ วันนี้รู้สึกคุณแม่สดใสกันนะเพราะว่าเลิกไม่ดึกนะวันนี้นะ <laughs> กลับบ้านเร็วนะครับวันนี้ดีใจครับผมก็ดีใจด้วยครับนะครับมาเต็มที่ครับวันนี้ enjoy ครับทุกท่าน จับมือได้เลยนะ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคนสวย ไม่ร้องไห้นะ ร้องไห้ปะเนี่ย กินอะไรมาลูก ตื่นยังเนี่ย เอาหลับในนะ โอเคโอเค ไม่มองแม้แต่หางตา ฮะ กลัวความหล่อไม่ใช่แม่น้องไม่รู้จัก ดูทรงเพิ่งตื่นเรื่องนี้นะฮะ เปลี่ยนเพลงบ้างอะไรบ้างนะแม่นะ ลิขสิทธิ์ได้ก็เอามาซะก่อนที่จะหมด พอมากขอบคุณครับตัดผมใหม่ใช่ครับ จริงๆตัด skinhead แล้วใส่วิกมาครับ นะ ขอบคุณครับแม่คุณแม่ก็สวยมากเหมือนกัน อ๋อเขินเลยเนี่ย ครับผมข้างหลังมาใหม่ยืนดูได้ครับผมนะครับ ขอบคุณครับแม่โบกมือกันตรงนี้หนึ่งได้ครับ ครับผมข้างบนนะครับได้เลยครับข้างล่างก็ว่างนะครับนะ มาไหมครับ มา ลงที่มา อยู่ด้วยกันเยอะๆอบอุ่นครับ นะ ต่อเลยครับมา30ยังแจ๋วครับ มอบให้กับขอบคุณครับมา ทีนี้มอบให้น้องเดือนครับเพิ่ง20เศษๆเนาะใช่ไหม50แล้วโอ้ยหน้าผากตึงเลยนะทำอะไรมา ไปร้านเดียวกันนะ <laughs> โอเคครับผมครับผม
โอ้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณไรอันกาจบัณฑิตของเราด้วัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บ
พักดื่มน้ำก่อนนะคะซับเหงื่อด้วยนะคะ <laughs> เฮ้ยทำไมพิธีกรต้องเปลี่ยนเสียงใช่ไหมแม่ ใช่ไหมใช่ไหมคุณแม่อย่าเพี้ยงอะไรมาใส่หนูนะ เสียงสอง <laughs> เอาเสียงแรกไปก่อนนะอ่ะตอนนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวจะพักสัมภาษณ์น้องไรอันสักเล็กน้อยนะคะกระดาษทิชชู่อยู่ไหนกระดาษทิชชู่อยู่ไหน
โอ้มีแต่แป้งพี่
จะเอาให้แม่ๆซะหน่อยโอ้โถ
โอ้
ไม่ทันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะน้องไรอันขาว่าปกติแล้วเนี่ย
ได้เลยครับผม
ชอบช้อปปิ้งหรือเคยไปช้อปปิ้งแบบศูนย์การค้าซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรแบบนี้ไหมคะ
มีครับมีครับก็มีบ้างเวลาบางทีเราอย่างเช่นปกติพ่อกับแม่จะไปซื้อซะมากกว่าอย่างบางทีเราต้องการของที่อยากได้จริงๆแล้ว
มี ก็
อยากไปซื้อแบบเงียบๆก็ไปเอง
ไปเองน่าจะเงียบเหรอคะ
ใช่ครับ ถึงบ้านก็ไม่น่าเงียบแล้วครับ
ไม่น่าเงียบนะคะถ้าไปเองเนี่ย <laughs> แล้วส่วนใหญ่ที่ซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าในบ้านหรือว่าเป็นสินค้าประเภทไหนอะคะ
ใช่ครับ ก็ของใช้ทั่วไปเนี่ยนะครับในบ้านอะไรเงี้ยครับผม
ของใช้ทั่วไป ซื้อเงียบๆแม่
ซื้อเงียบ
เดี๋ยวสีหน้าแม่นี่โอ้โหไม่ธรรมดา อ่ะแล้วไอ้อันขาได้ข่าวว่า
ๆครับ
อ่ะเอาอย่างนี้ก่อนประมาณว่าอย่างคุ้นๆไหมสถานที่ตรงนี้ คุ้นๆไหม
คุ้นครับตอนแรกไม่ทราบครับว่าเป็นที่นี่เพราะว่า
ค่ะ
คือต้องเท้าความว่าเมื่อสัก3 ปีก่อนเนี่ยเคยมาประกวดร้องเพลงที่นี่นะฮะใช่ใช่
ที่ TMK ของเรา
ใช่ใช่ครับผม
นะคะแล้วเป็นไงคะ
ก็ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่
พอได้อยู่บ้าง
อ่ะโอเคค่ะก็คือเคยมาประกวดร้องเพลงที่ TMK อยู่แล้วนะคะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับทางด้าน
ครับผม ประกวดร้องเพลงใช่ครับ
TMK ของเราค่ะทั้ง9สาขานะคะซื้อสินค้ากันได้ในราคาพิเศษ
ครับผม ครับผม
อ่ะและในช่วงนี้นะคะน้องไรอันขาเดี๋ยวเราเซลฟี่กันหน่อยไหม
ได้เลยครับ
โอเค ของพวงมาลัยเลยเนาะนะคะของพวงมาลัย
รับอะไรก่อน อ่า
แม่แม่ขาระวังนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้น้องไรอันค่ะ
ครับผมเชิญได้เลยครับแม่
เดี๋ยวแม่ๆนะคะที่อยากจะคล้องพวงมาลัยหรือเตรียมของนะคะมาให้น้องไรอันหรือว่าลูกชายมาได้เลย แล้วก็ขออนุญาตนะคะ ประชาสัมพันธ์ อะไรนะคะ เดี๋ยวคุณแม่บอกน้องได้เลย ส่งให้น้องได้เลยค่ะ ตอนนี้เปิดให้นะคะ คุณแม่ทุกท่านมอบของมอบกับมือเลยก็ได้ค่ะนะคะไหนๆก็มากันไกลขนาดนี้ บางท่านมายันสระแก้วอรัญประเทศ บางท่านมาทั้งชัยนาทโอ้โห ถือว่าเป็นเกียรติกับน้องจริงๆค่ะนะคะที่วันนี้แม่ๆมาคอยให้กำลังใจกับน้องไรอันของเรากันอยู่ตลอดค่ะ และนะคะในช่วงนี้ค่ะขออนุญาตประกาศรายชื่อนะคะท่านที่ได้สิทธิ์20 ท่าน จะได้รับของที่ระลึกนะคะกับน้องไรอันเดี๋ยวมาด้านข้างเวทีนะคะ เดี๋ยวมาด้านข้างเวทีนะคะ ของที่ระลึกพร้อมลายเซ็นค่ะ ก็จะมี คุณกกกรคุณกกกรนะคะมีคุณยุพินค่ะ มาตามรายชื่อเลยนะคะ ตามรายชื่อที่ประกาศเลยค่ะ มาด้านข้างเวทีตรงนี้นะคะ คุณยุพินชนะไทยนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยค่ะ คุณมะลินะคะ คุณมะลิค่ะ คุณกฤตนนท์ค่ะ ต่อไปนะคะมาด้านข้างเวทีเลยนะคะ คุณจิตตาค่ะ คุณจิตราค่ะ 20 ท่านนะคะที่นำใบเสร็จ500 บาทขึ้นไปมาให้ดิฉันไว้และเขียนชื่อเบอร์โทรนะคะ คุณจิราพรค่ะ มาฝั่งนี้นะคะคุณแม่คะที่ประกาศชื่อนะคะมาฝั่งนี้นะคะ คุณจิราพร คุณสวัยค่ะ คุณสวัยนะคะ มังกะโลไทย คุณชยานิชค่ะ สิทธิ์ไทย คุณ หุงมานะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ คุณหุงมาประชากุลค่ะ
เออเหรออ่ะหนูส่งให้ป้านะ
ค่ะ และสำหรับแม่ๆที่ให้มาลัยแล้วนะ มาทางด้านนี้เลยค่ะ คุณพี่มาหา พี่ๆทีมงาน TMK ทางด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะจัดเตรียมไว้ให้นะคะ
ไอ้ฮั่นขอหน้านะคะ
ค่ะสำหรับแม่ๆนะคะที่ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอความกรุณา นั่งประจำที่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมกันต่อค่ะนะคะ น้องก็จะร้องเพลงกันต่อด้วยค่ะ ใส่แมสให้ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราค่ะนะคะรบกวนแม่ๆนะถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วประจำที่กันได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้น้องไรอันร้องเพลงกันต่อด้วยนะนะคะรบกวนด้วยค่ะแม่ค่ะ ต่อไปนะคะคุณวิสุทธิ รักษ์ค่ะนะคะวิสุทธิรักษ์ อาค่ะคุณแม่คะเห็นทีมงานมาอยู่ทางด้านนี้เลย เดี๋ยวรอนี่เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้รับด้านหน้านะคะคุณแม่รอ standby ตรงนี้ค่ะคุณสร้อยทอง คุณสร้อยทอง คุณสุรางรัตน์ค่ะ อันนี้เดี๋ยวประกาศรายชื่อให้เราก่อนนะคะ คุณลำดวนค่ะศรีเจริญ20 คนค่ะที่ให้บิลใบเสร็จของ บิลใบเสร็จค่ะเพราะว่าเรามีชื่อเบอร์โทรอยู่นะคะโอเคนะ คุณอะไรนะอันนี้เบอร์โทร 09985242 4 ตึงถ้าเบอร์นี้ออกมาได้เลยนะคะจัน อัศพรหรือประมาณนี้ค่ะนามสกุลจันอัศพรหรือเปล่า คุณพี่เอ๋ คุณณภาพร ฟังชื่อให้ดีๆนะคะเดี๋ยวจะให้น้องมอบของที่ระลึกแล้วนะคะ คุณอเนกค่ะถ้ามาไม่ทันเดี๋ยวจะโทรติดต่อกลับไปค่ะสู่แล้วก็เบอร์โทรต่อไป คุณอะไรนะคุณสมศรีทิพย์อัมพรค่ะ คุณสมศรีทิพย์อัมพรค่ะ คุณพรสวรรค์มีภูลค่ะ20 รายชื่อนะ1 2
น้องไรอันนั่งหนึ่ง
มีบิลใบเสร็จหนึ่งที่ไม่ได้เขียนชื่อค่ะ คุณแม่ไม่ได้เขียนใช่ไหมคุณแม่ซื้ออะไรมาคะ คุณแม่ซื้ออะไรในบิลใบเสร็จเอ่ย อันนี้ อ๋อเป็นยอดรวมเหรอ อ่ะโอเค ครบ20 ท่านไหมคะ ครบไหมคะครบนะ คุณแม่ไม่มีชื่อเหรอ เดี๋ยวนับให้ดีค่ะใครบ้างคะที่ได้ของที่เอาบิลใบเสร็จนี้มาให้ทาง ทีมงาน1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
โอ้ยฟังเพลงทุกคืนเลยตีสอง
พี่ที่ใส่แมสด้วยไหมคะ16 16 ท่านนะ17อีก3ท่านมีไหมคะที่อยู่ในนี้ถ้าไม่มีเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวโทรติดต่อกลับไปนะคะ เรามีเบอร์โทรติดต่ออยู่แล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะ17ท่านได้ดีนะโอเคนะ เดี๋ยวยังไงทีมงานเช็คเบอร์โทรอีกทีนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะแม่มอบพวงมาลัยมอบของให้กับน้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อย่าง ยังรออยู่อ๋ออันนี้คุณแม่มาจากไหนคะ นนท์ค่ะนนท์เดี๋ยวจะร้องเพลงนนทบุรีก็ร้องไม่ได้ มาจากนนท์วันนี้เพิ่งโดนมาเลยใช่ไหม โอ้ มาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย มาเที่ยงอุ้ยอุ้ยด้านหลังคุณแม่อย่าไว้ด้านหลังนะดูด้านหลังสิดูด้านหลังสิ เดี๋ยวรอนะคะ เป็นไงน้องน่ารักไหม น่ารัก ลูกไข่ลูกไข่ลูก ไข่ลูก ลูกแม่ทุกคนเลย ลูกชายแห่งชาตินะได้รับ สโลแกนไปแล้วนะเป็นลูกชายแห่งชาติใช่แล้วอันนี้มีของที่ระลึกนะคะให้ลูกชายคนเก่ง ตอนนี้ เดี๋ยวหลังจากที่มอบของมอบพวงมาลัยนะคะให้กับน้องไรอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมีการเซลฟี่ภาพรวมและหลังจากเซลฟี่เสร็จเดี๋ยวเราจะมอบของที่ระลึกพร้อมลายเซ็นให้กับท่านที่มีใบเสร็จเขียนชื่อมาให้ดิฉันเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ และหลังจากนั้นเราจะมาฟังน้องไรอันร้องเพลงกันต่อ โอเคไหมคะ ครบไหมเดี๋ยวเรียกชื่ออีกรอบแล้วกันนะคะ ยกมือให้หนูด้วยนะ คุณกกรพี่กกรอยู่ไหนคะพี่ผู้ชายจำได้มียอด 6,000 กว่าบาท พี่กกรหายไปไหน น่ะนั่นแหละนะคะพี่ยุพินค่ะ คุณมะลิค่ะ
โอ้โหงามมาก
คุณจิตตนนท์ค่ะ
โอ้ยมีแม้กระทั่ง
คุณจิตตาค่ะ คุณจิราพรค่ะ คุณสวัยค่ะ ใช่ไหมคะยังไม่มาคุณสวัยมังกะโลไทยค่ะ อ้าวคุณแม่ใช่ไหมอ้าวเกือบไม่ได้แล้วนะ คุณสวัยนะคะแล้วก็คุณชยานิตสุดไทยค่ะ คุณหมุดหุมมานะคะประชากุลค่ะ
ยายข้าวยายข้าว
คุณวิสุทธิรัตน์สิทธิไทย ถ้าอ่านชื่อนามสกุลผิดต้องขออภัยนะคะคุณสร้อยทองค่ะ คุณสุรางรัตน์ค่ะ คุณสุรางรัตน์ค่ะ คุณสุรางรัตน์พุ่มจันทร์ค่ะ คุณสุรางรัตน์พุ่มจันทร์โอเคค่ะให้พวงมาลัยอยู่ใช่ไหมคะ เสื้อสีเหลืองทางด้านนี้นะคะ คุณลำดวนค่ะ คุณ อะไรกรนรดีเหรอคะหรือเปล่า รอเรือกอไก่รอเรือใส่รอเด็กสระอี หนูจะอ่านยังไงดีรอละกะ รกระดีเหรอ คารดี ชื่ออะไรนะคะ คารดีโอ้ นะคะ อันนี้ของประธานโทษนะคะ พี่เอ๋ค่ะ พี่เอ๋ชื่อพี่เอ๋ค่ะ พี่เอ๋06482493ตึ๊ด พี่เอ๋อยู่ไหมคะ อยู่ คุณนภาพร คุณอเนก คุณสมศรี โอเค กระชากออกมาแล้วนะคะคุณทองเพียง แล้วก็มาด้วยกันใช่ไหมอีกคนหนึ่งคุณพรสวรรค์ใช่ไหมคะ ครบนะคะ
หนูไม่ห่วงแขนเลยแล้วห่วงมือแม่ด้วย จ้าแม่
ตอนนี้นะคะเวลาปาไปครึ่งชั่วโมงในการรบของนะคะเยอะจริงๆโอ้โห แม่แม่แต่ละคน อันนี้คุณแม่ที่มาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะทีมนี้ ทีมสระแก้วใช่ไหมคะทีมนี้ ทีมรวมๆอ๋อ มาเที่ยวตั้งแต่2 วันที่แล้ว เมื่อวานก็มากดรัดฟัดเหวี่ยงนะคะน้องไรอันที่ ตัวปลอมอยู่ กระโดดไม่ขึ้นแล้วนะคะ ประมาณว่ากดรัดฟัดเหวี่ยงนะคะกันอยู่ที่รุ่นเลยค่ะ รูปของน้องไรอัน ทีมนนทบุรีขอเสียงหน่อยทีมนนทบุรีแล้ว ปากไม้ตั้งใจถ่ายรูปอยู่ตั้งใจถ่ายรูปอยู่นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะของน้องไม่รู้จะเอาไปไว้ทางด้านไหน เยอะมากๆ ก็ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะคะในช่วงนี้แล้วกันค่ะนะคะท่านที่ซื้อสินค้าค่ะภายใน TMK ของแฟร์ของเราครั้งที่3ในครั้งนี้ค่ะท่านจะได้พบเจอกับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะที่เรานำมามอบให้นะคะไปเลยค่ะ โปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะกับการบริการเนี่ยลดมากกว่า 50% เลยด้วยกันนะคะแล้วก็ยังมีในช่วงของสินค้านาทีทองค่ะเริ่มต้นแค่บาทเดียวนะคะในทุกๆวันค่ะเราจัดงานเพียง3วันเท่านั้นนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 เป็นต้นมาค่ะมาจนถึงวันนี้ 1 พฤษภาคมค่ะวันแรงงานแห่งชาตินั่นเองค่ะนะคะวันสุดท้ายของการจัดงานของเราแล้วค่ะเอาละค่ะในตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต เซลฟี่เลยนะคะเดี๋ยวให้น้องไรอันเซลฟี่ออกนอกเวทีนิดนึงนะคะคุณแม่นั่งประจำที่กันได้เลยค่ะเพื่อภาพที่สวยงาม โอเคค่ะนะคะแล้วก็น้องเดี๋ยวจะมีร้องอีก5เพลงคุณแม่รอมามอบพวงมาลัยหลังจากอีก5เพลงก็ได้นะคะแต่ขอร้องเพลงที่8จบเมื่อกี้ร้องแค่7เพลงนะเพลงที่8โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะคะระหว่างร้องก็ให้มาลัยเพิ่มเติมกันได้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอความกรุณาถ่ายภาพเซลฟี่ค่ะนะคะเพื่อภาพที่สวยๆนั่งประจำที่ได้เลยนะคะ อ่ะค่ะคุณแม่คะประจำที่ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมหน่อยเร็ว
พอน้องดักหน้านะหนูลูก น้ำให้น้องก่อนลูก
อ่ะนั่งกันให้เรียบร้อยค่ะเพื่อจะเข้าเฟรม เดี๋ยวจะ จัดเตรียมมุมนิดนึงนะคะ นั่งกันให้พร้อมเลย